แม่บ้านอาหารสุขภาพสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำแซนด์วิชผลไม้ อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆ สำหรับผลไม้ที่ใช้วันนี้ก็จะมีทั้งหมด 4 ชนิดค่ะ ก็เป็นสตรอเบอรี่ กีวี ส้ม แล้วก็กล้วย เราทำแค่ 2 คู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะใช้อย่างละนิดละหน่อยเนาะ ไม่ได้เยอะมาก สตรอเบอรี่นะคะ ก็นำมาตัดแต่งนะคะ ตัดก้นเลยนะคะ จริงๆเราใช้แค่1ลูกเนาะ ก็กันเหนียวนะคะ อีก1ลูก เราจะตัดตรงปลายมันนะคะ เพื่อให้มันเป็นเหมือนดอกไม้ที่แบบกำลังบานนิดๆนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่อยากจะทำก็ได้นะคะ แล้วแต่เลย ส่วนกีวีก็ใช้ไม่เยอะนะคะ ให้เราตัดตรงด้านข้างมาเนี่ยนะคะ ออกมานะคะ ไม่ต้องหนามากเนาะ เราใช้แค่ 3 ชิ้นเท่านั้นนะคะ ก็จะมีใบ 2 อัน แล้วก็ต้น 1 อันนะคะ ส่วนส้มแนะนำว่าให้ใช้ส้มที่แบบมันมีเม็ดน้อยหรือว่าไม่มีเม็ดเลยนะคะ จะดีที่สุดเนาะ แล้วก็หั่นตามรอยกลีบแบบนี้เลย ใช้ไม่เยอะนะคะ กล้วยก็ใช้ไม่เยอะเหมือนกัน ก็ตัดครึ่งนะคะ ประมาณนี้ ตอนที่เราจะใส่ในขนมปังค่อยแกะเปลือกนะคะ เดี๋ยวมันจะดำเนาะ สำหรับชามนี้นะคะ เป็นชามสเตนเลสที่แช่ฟรีซนะคะ ให้เย็นจัดนะคะ เพื่อที่จะทำให้การตีวิปปิ้งครีมเนี่ยมันตีได้ง่ายขึ้น จากนั้นเทวิปปิ้งครีมลงไปนะคะ เราใช้อยู่ที่ประมาณสัก1ถ้วยตวง 250 ml นะคะ มันจะไม่หวานนะคะ สำหรับตัวนี้เราใช้เป็นยี่ห้อ Anchor เนาะ มันจะออกแบบไปมันๆ เพราะฉะนั้นก็จะเติมความหวานด้วยน้ำเชื่อมหญ้าหวานประมาณสักครึ่งช้อนชา ถ้าเพื่อนๆไม่มีน้ำเชื่อมหญ้าหวานก็เป็นน้ำตาลได้นะคะ ก็กะๆเอานะคะ ลองชิมดู จากนั้นก็ทำการตีให้ตั้งยอดนะคะ หรือว่าขึ้นฟูเนาะ เท่าที่ตีมานะคะ ใช้อยู่2ยี่ห้อก็จะมี M Block กับ Anchor M Block เนี่ยขึ้นฟูดีนะคะ แล้วก็มีความหวาน ส่วนตัวนี้นะคะ ก็ขึ้นฟูไม่ได้มากเท่า M Block แล้วก็ไม่หวานนะคะ มีความมัน ก็อร่อยไปคนละแบบเนาะ Anchor เนี่ยนะคะ พอมันข้นแบบนี้แล้ว เราก็แค่คนๆก็พอนะคะ เพราะว่าถ้าเราตีแรงและนานเกินไป มันจะแตก ตัวเป็นแบบไขมันมันจะเป็นเม็ดๆอ่ะ ไม่สวยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมทาขนมปังเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็เอาพลาสติกแรปเนี่ยนะคะ รองก่อนเนาะ จะได้ห่อง่ายๆนะคะ จากนั้นก็ขนมปังมาทาวิปครีม ตอนทาลืมกดกล้องนะคะ ก็เลยข้ามขั้นตอนนี้เลยเนาะ แล้วก็วางสตรอเบอรี่ลงไปก็กดนิดนึงนะคะ ให้มันเข้าไปในเนื้อขนมนะคะ ต่อไปก่อนที่จะวางกีวีซึ่งจะทำเป็นกลีบใบไม้นะคะ เป็นใบไม้แล้วก็ให้เราทาวิปครีมลงไปตรงที่ใกล้ๆสตรอเบอรี่เนี่ยให้มันสูงขึ้นมาคือให้มันหนากว่านะคะ ด้านล่างเนาะ ตอนวางเอาด้านเรียบลงนะคะ ส่วนด้านโค้งเอาขึ้นด้านบน แล้วก็กดด้านล่างนะคะ ขอบด้านล่างให้มันบุ๋มลงไปในตัววิปครีม ส่วนด้านบนให้มันเด้งขึ้นมานะคะ ให้มันแบบบานบานออกมาเหมือนเป็นกลีบใบไม้ที่แบบ แบะออกประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะใส่เป็นก้านนะคะ หรือว่าต้นของดอกไม้นั่นเอง ก็ทาวิปครีมก่อนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มันติดกันเกินไป มันจะได้มีแกปนะคะ มันจะได้ดูแบบ สวยขึ้นนะคะ อันนี้ก็วางลงไปนะคะ ถ้าผลไม้ของเพื่อนๆเนี่ยมันมีน้ำเยอะนะคะ ก็อย่าลืมซับออกด้วยเนาะ เวลามาวางบนวิปครีมมันจะได้ไม่ลื่นจนเกินไปนะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายก็ทำเหมือนใบแรกนะคะ ทาวิปครีมตรงด้านบนให้มันหนานิดนึงนะคะ แล้วก็วางใบไม้อันนี้เราจะหงายขึ้นเนาะ ด้านเรียบเอาหงายขึ้นนะคะ แล้วก็กดด้านล่างเหมือนกัน แล้วก็ด้านบนให้มันแบบเด้งออกมาหน่อยนึงเนาะ ถ้าทำหรือว่าดูทำใหม่ๆดูใหม่ๆเนี่ยมันก็จะแบบงงๆหน่อยนะคะ แต่ว่าพอลงมือทำเราจะเริ่มมองเห็นภาพนะคะ คือก่อนที่จะทำเนี่ยก็ดูหลายคลิปแล้วก็อันนี้เป็นรอบที่3นะคะ ก็ยังแบบ ก็ถือว่ายังไม่ได้สวยเป๊ะมากเท่าไหร่นะคะ แต่ก็พอได้เนาะ แล้วก็สุดท้ายอย่าลืมทาวิปครีมโปะทุกอย่างนะคะ เพื่อให้มันไม่เคลื่อนที่นะคะ ใครอยากจะให้มันหนาก็ได้นะคะสำหรับวิปครีมถ้ามีเยอะด้านขอบให้มันหนาเท่าตรงกลางได้เลย ขนมปังอีกแผ่นก่อนที่จะนำมาประกบก็อย่าลืมทาด้วยนะคะ แล้วก็ให้เราเก็บรายละเอียดด้านข้างที่วิปครีมมันไหลออกมา แล้วก็ห่อด้วยแรปพลาสติกนะคะ ถ้าเพื่อนๆใช้ขนมปังที่มันแบบสี่เหลี่ยมด้านเท่าอย่าลืมใช้ปากกา mark ด้วยนะว่าเราจะตัดแนวไหนนะคะ เดี๋ยวเวลาตัดแล้วจะงงแล้วจะไม่ได้ลายที่ต้องการนะคะ อันนี้จริงๆมันก็จำไม่ยากนะคะ เพราะว่ามันเป็นโค้งด้านบนแต่ว่าก็ mark ไว้หน่อยก็ดีเนาะ เดี๋ยวเราไปทำอีกคู่กันเลยค่ะ คู่นี้นะคะก็ใช้ขนมปังแผ่นเล็กลงเพราะว่าวิปครีมเราเหลือไม่เยอะนะคะ ก็กะปริมาณผิดไปนิดนึง คือเคยเทียบกับ M-Box นะคะ M-Box ถ้าปริมาณ 250 ml เนี่ยมันจะตีได้เยอะมาก แต่อันนี้มันขึ้นไม่เยอะนะคะ ก็ทำคล้ายๆเดิมนะคะ ทาวิปครีมก่อนแล้วก็วางผลไม้ลงไปสำหรับ คู่นี้นะคะแซนด์วิชคู่นี้ก็จะไม่ได้มีลวดลายอะไรมากมายนะคะ ก็วางส้มลงไปนะคะ แล้วก็กล้วยตามด้วยกีวีอีกสัก2ชิ้นนะคะ แนะนำว่าเลือกผลไม้ที่แบบรสมันโดยรวมแบบหวานๆเปรี้ยวๆผสมกันนะคะ ก็จะอร่อยเนาะ จากนั้นก็เอาวิปครีมนะคะโปะ ถ้าวิปครีมเริ่มละลายนะคะ ท่านเพื่อนทำเยอะแนะนำว่าให้เอาชามน้ำแข็งอีกใบนะคะ มาลองก้นชามที่เราใส่วิปครีมนะมันจะได้รักษาความเย็นนะคะ จะได้ไม่ละลายไวเนาะ อีกแผ่นก็ทานะคะ แล้วก็เอามาประกบ แล้วก็อย่าลืมมาร์กด้วยนะคะ หลังจากห่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นนำไปแช่ตู้เย็นช่องฟรีซเลยนะคะ อย่างน้อยก็สัก2ชั่วโมงเนาะ อันนี้เราแช่ไป3ชั่วโมง เดี๋ยวเราจะมาทำการตัดกันค่ะ แนะนำว่าให้แกะแรปออกก่อนนะคะ เพราะว่ามันมีรอยปากกา ถ้าเราตัดเลยเนี่ยมันจะติดมีดติดขนมได้อาจจะอันตรายต่อสุขภาพนะคะ สำหรับลายนี้นะคะก็ออกมาใช้ได้นะคะ ก็ดีที่สุดเท่าที่ทำมารอบนี้รอบที่3เนาะ เดี๋ยวเราไปทำการตัดแต่งขอบมันนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าก็จะมีส่วนที่เกินๆล้นๆออกมาหน่อยเนาะ ตัดล่างตัดบนได้เลยนะคะ มันก็จะออกไปในแนวแบบแซนด์วิชไอศครีมนะคะสำหรับแซนด์วิชสไตล์นี้นะคะ คืออร่อยนะตัววิปครีมตัวนี้พอผสมน้ำตาลนิดหน่อยน้ำเชื่อมหญ้าหวานนิดหน่อยเนี่ยก็แบบกลมกล่อมดีนะคะ แล้วก็รวมๆกับพวกผลไม้ต่างๆ รสชาติแบบกลมกล่อมดี แนะนำว่าทำเสร็จแล้วอย่าข้ามคืนนะคะ เพราะว่าผลไม้จะแข็งทานยาก ส่วนขนมปังกับวิปครีมก็ไม่ได้มีปัญหาในการทาน แต่ว่าผลไม้นี่จะแข็งมาก ก็ทำเสร็จก็ทานให้หมดภายใน1วันจะดีที่สุดนะคะ ก็ลองมาทำดูนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ขอบคุณทุกคนมากๆ สวัสดีค่ะ